ผู้เดียวนี่ได้จักโลครับพี่
ยี่สิบขึ้นเลยค่ะ
โอ้ <laughs> ยี่สิบขึ้น
อ่ะ
โลละสามร้อย
ถ้า ถ้าช่อใหญ่ปานนี้ค่ะ แล้วแต่ไส้ค่ะ
คุณนะครับ แล้วแต่ใส่
ค่ะแต่หน่วยใหญ่ก็สามร้อย
ครับ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยก็ต่ำสุดก็อยู่สองร้อย
โอ้ อันนี้ตัวผู้ครับพี่น้อง
นี่เกสรตัวผู้
โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นวิทยาทานให้พี่น้องเบิง
พี่ถ้าหลาย
เมืองธรรมเกษตรเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เส้นทางการค้าสู่สากล สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับ ผมหนุ่มโพไซหัวใจมักรักเกษตรครับพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องป้องไปสู่สุขคนนะครับ มาเยี่ยมชมเกษตรผสมผสานครับ เกษตรพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ครับ ตากูฟาร์มอำนาจเจริญไปเยี่ยมไปชมนะครับ นี่คือสวนอินทผลัมนะครับของเอ่อคุณพี่เข่งเนาะครับเนาะตากูฟาร์มอำนาจเจริญ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับมาเท่านี้
กำลังเป็น
เป็นหมากเป็นผล
กำลัง กำลังผสม
สวัสดีครับพี่เข่ง
เกสรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่เข่งหรือว่าเจเข่งครับอำนาจเจริญเฮาตากูฟาร์มอำนาจเจริญขออนุญาตพี่เข่งหลายๆครับพี่เข่งครับนี่คือสวนอินทผลัม
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนนะครับพี่เข่งตอนนี้
อันตอนนี้คือผสมเกสรค่ะ
บ่
ค่ะ
อ่ะพี่เข่งจัดการเลยนะครับผม
นี่นี่คือ
ขออนุญาต
นี่คือเกสรตัวผู้
เกสรตัวผู้
ค่ะจะผสมอันนี้คือดอกตัวเมีย
ครับเอาเกสรตัวผู้คือเฮาได้มาแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะได้มาแล้วจากต้นตัวผู้เฮา
เอา ครับ
ดูดมาแล้ว
เอานี่ครับ อินทผลัมนะครับ ประมาณจักร้อยจักร้อยต้นก็ครับพี่เข่งครับ
สามร้อยต้นค่ะ
สามร้อยต้นอู้ช่วงนี้ช่วงของการผสมเกสร
ค่ะช่วงผสมเกสรค่ะ
ครับพี่ออกหมากออกผลออกเก็บผลผลิตได้ประมาณช่วงไหนครับพี่เข่งครับ
ไอ้นับจากมือผสมเกสรไปร้อยห้าสิบวันค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ค่ะตั้งแต่ว่ามันผสมไปรุ่นก่อนนี่มิถุนาก็จะเริ่มแล้วค่ะปีนี้
สี่ สี่ห้าเดือนเนาะพี่เข่งเนาะ
มันมีหลาย ค่ะห้าเดือนค่ะประมาณห้าเดือน
โอ้
ร้อยห้าสิบวัน
ครับถ้าว่าผสมนี่ก็บ่เป็นหมากเป็นผลเนาะพี่เข่งเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่เป็นโลนที่เบิดอันนี้ร่วง
โอ้ โอ้โดยธรรมชาติ อาศัยการผสมเกสรจากแมลงแมลงเนาะพี่เนาะ
บ่ได้จ้ะ
<laughs>
มันบ่คือบักมี่บักม่วงบ้านเฮา
ครับผมอืม
มีแต่จันใหญ่ๆสมบูรณ์
ครับ อันนี้ตัวเมียเนาะพี่เข่งเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเกสรตัวเมียตัวนี้คือดอกตัวเมีย
อ๋อ ดอกตัวเมีย
ค่ะ
ครับพี่ให้ยืนพี่เข่งบ่ครับได้เนาะครับเนาะ
ไอ้นี่พี่เอาขึ้นมาแล้ว
โอ้ได้มาแล้ว
ใส่
อืม
เอาขึ้นมาแล้ว
ดอกที่สมบูรณ์เฮาเบิ่งจากไสครับพี่เข่งครับ
นี่ค่ะคือดอกสมบูรณ์เบิดค่ะ
อืมอืมอืมครับ
นี่
โอเคครับอ้าว
ช่อสมบูรณ์ช่อใหญ่
ครับพี่เข่งจัดการแล้วครับผม วันนี้สิมาเอา จริงๆแล้วมาเอาผลหมดผลมด <laughs> บักละมดผลไม้เศรษฐกิจครับพี่น้อง
<laughs> เอาบักละมุดบักละมุด
นะครับ
เดี๋ยวจังไปสวนทั้งฟังพุ่นมัน
สาลี่ยักษ์ เวียดนามเนาะพี่เข่งเนาะ
จ้ะสาลียักษ์เวียดนาม
แม่นครับ นี่ครับ อ้าว เป็นวิทยาทานแบ่งปันพี่น้องบ้านเฮาอันนี้เป็นพันธุ์เพาะเลี้ยง
เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อครับพี่น้องหนุ่มบ่ไซได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนนะครับหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
นะครับบ่ได้เพาะเมล็ดครับ จากนั้นเฮาตัด
ตัดแกนกลางมันออกค่ะ
ตัดแกนกลางออก
เพื่อว่า
ครับ
ลดการหนาแน่น
ครับ
มันช่อใหญ่มัน
อืมอืม
มันจะแน่นโพดเดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อรา
อ๋อครับ
อืม
อืมลดการหนาแน่นเนาะพี่เข่งเนาะ
ค่ะ
โอ้ โอ้ขนาดแน่นหลายก็เกิดเชื้อราหลาย
แม่นหน้าฝนเพราะว่ามันจะสุกหน้าฝนน่ะนะ
ครับ โอ้โอ้
อันนี้เรา ถ้า บางสวนเขาเจ้าช่อบ่ใหญ่มันบ่สมบูรณ์ก็บ่ต้องตัดแนวนี้
ครับครับ
อันนี้ของเรามันช่อใหญ่หลาย
โอ้
ช่อหนึ่งนี่ตกประมาณยี่สิบโลพู้นเดะนี่
บ่ <laughs> ช่อหนึ่งให้เป็นหมากเป็นผลเนี่ยตก
แม่นจ้ะ
ยี่สิบโลเนาะครับเนาะ
ประมาณยี่สิบโล
โอ้
หนุ่มโพไซจังมาเบิ่งใหม่อันยามมันสุกบาด
<laughs> ครับครับ คุณนะครับอันนี้พันธุ์ไหนก่อนครับพี่เข่งครับ
บาฮีจ้ะ
บาฮีเหลือง
จ้ะบาฮีเหลือง
บาฮีเหลืองบาฮีแดงก็มีเนาะพี่เข่งเนาะ
ค่ะ บาฮีแดงก็มีค่ะบาฮีแดงจะอยู่ทางนั้น
อืม ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าเว้าถึงสายพันธุ์นี่ ห่วยบ่แม่นหลายสายพันธุ์เนาะพี่เข่งเนาะ
หลายหลายจ้ะ
ครับ
อยู่สวนนี่ห้าหกสายพันธุ์
ห้าหกสายพันธุ์ครับพันธุ์หายากก็มี
พันธุ์หายากก็มี
เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดครับพี่น้องผลไม้ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้
นี่ครับ
ปัตตานีเพิ่นก็สั่งเขามาแล้วล่ะ
ปัตตานี
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้องทางใต้ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
สั่งจองเขามาแล้ว
เพิ่นอยากได้ อินทผลัมบ่ครับ
อินทผลัมไอ้
เพาะเลี้ยง
ไอ้ไอ้นี่เพิ่นอัน จะเอาไปกินถือศีลอดนี่ล่ะค่ะ
เอา เอ้า เพิ่นถือศีลอดนี่กินอินทผลัมนี่คือ
เพิ่นบวช
ทดแทนอาหารได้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 หลาย เติบเนาะครับพี่เข่งเนาะ
ได้ได้หลายค่ะเพิ่นเพิ่นจะบ่กินอาหารเลยเพิ่นจะเห็นเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ อืม
นายกทางพู้นเพิ่นสั่งเข้ามานายก
อืม
ไอ้ อันนี้เพิ่นนายก
โอ้
จังหวัดเพิ่นอบจ.
ครับผม ครับ เอาตัดแต่งแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ การผสมนะพี่เนาะ
พ่นเกสรค่ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
กำบ่หุ่มพุ่นเด้หนุ่มโพธิ์ไทรเบิ่งว่า
โอ้
ช่อใหญ่
ครับ พุ่นนะครับ เป็นละอองเนาะพี่เนาะ
เป็นละอองค่ะผสมกับแป้งท่านทำ
โอ้
เกสรผสมกับแป้ง
ครับครับ อืมอืมอืม
มันจึงฟุ้งถ้าเกสรธรรมดานี่มันจะบ่ค่อยฟุ้ง
โอ้ ครับผม
มันก็จะจับบ่ค่อยดี
บ่โอ้
อันนี้
ละอองเกสรของตัวผู้นี่มีส่วนผสมคือแป้งบ่ครับพี่
แม่นค่ะแป้งท่านทำ
แป้งทันถ้ำ
แป้งทันทันทำ
แกงแป้งพันถ้ำครับใส่น้ำบ่ครับพี่ตากให้แห้งบ่ครับหรือว่า
จ้ะ บ่บ่เอาให้แห้งที่สุด
ผสมเลย อืม
ถ้าบ่แห้งก็เกิดเชื้อรา
ครับ
หน่วยบ่งาม
หน่วยบ่งามเนาะผู้เดียวนี่ได้จักโลครับพี่
ยี่สิบขึ้นนี่ค่ะ
โอ้ <laughs> ยี่สิบขึ้น
อ่ะ
โลละสามร้อย
ถ้า ถ้าช่อใหญ่ปานนี้ค่ะแล้วแต่ไส้ค่ะ
นี่นะครับ แล้วแต่ใส่
ค่ะแต่หน่วยใหญ่ก็สามร้อย
ครับ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยก็ต่ำสุดก็อยู่สองร้อย
ครับโดยเฉลี่ยเนาะพี่เนาะ
ค่ะโดยเฉลี่ย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแล้วแต่สายพันธุ์อีก
ครับโอ้
คือบาฮีแดงจังซี่ก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยเอ้ยเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบ
ครับพี่
ฮอดห้าร้อย
ครับร้อยห้าสิบวันเก็บผลผลิต
ค่ะ
ครับหลังจากที่เราผสมแบบนี้แล้วคือรอร้อยห้าสิบวันในห่วงระยะเวลานั้นเรามีการดูแลแนวไหนครับพี่เข่งครับ
กะหดน้ำใส่ปุ๋ย
รดน้ำ ใส่ปุ๋ย
ตั้งแต่ว่าได้เดือนครึ่งเราก็สิมาแต่งหน่วยอีก
ครับ
เด็ดหน่วย
อืม
ไอ้มันทีออก
ครับแต่งหน่วยแต่งช่อเนาะพี่เนาะ
แม่น
โอ้ครับโอ้ดอกนี่โอ้เป็นตาดกเนาะพี่เนาะ
ดกดกค่ะ
อืมๆๆๆครับเฮาเฮาบ่ได้พรมน้ำก่อนเพื่อให้เพิ่นจับดีบ่ครับพี่เข่งครับ
บ่บ่จ้ะ
อืมครับ
น้ำนี่บ่ให้ถือกเลย
บ่ป้องกันเชื้อราเนาะพี่เนาะ
ป้องกันเชื้อรา
อืมๆๆครับ
ตั้งแต่ลางสวนเพิ่นพู้นเอาใส่น้ำอยู่สูตรของเพิ่นบ่จักแต่ว่าของพี่นี่ว่ามันเป็นเชื้อรามันเฮ็ดให้หน่วยดำหน่วยลาย
นี่ครับ ครับ อืม ครับอันที่เรามัดยางนี่เราเอาออกบ่ครับพี่ช่วงใดบ่
ไอ้พอฮอดอันนั้นเอาออกค่ะบ่ออกบางเทื่อมันก็ขาดได้สองเดือนได้เดือนกว่ามันก็ขาด
อืมๆๆ โอ้ โดยธรรมชาติเนาะครับเนาะ
โดยธรรมชาติ
อืม
เราก็สิได้
ครับ
เปลี่ยนถุงบัด
ครับ
เป็นถุงสีน้ำตาล
อืมประมาณนี้วิธีการผสมเนาะพี่เนาะ
อ่าอันนี้คือที่หัดยางไว้คือจัดระเบียบช่อมันบ่ให้มันมาเละเกะกะบ่ให้มันกวยหน้ากวยหลังน่ะนะ
อืม ครับครับ อ๋อ
ให้มันเป็นระเบียบ
ครับจากนั้นก็มัดไว้
ค่ะ
มื้อหนึ่งผสมช่วงไหนครับเหมาะที่สมที่สุดครับพี่เข่งครับช่วง
รวบไว้ ยามมื้อเช้า
เช้าและเย็นบ่ครับ
แม่นเช้าและเย็น
อืมตอนเที่ยงนี่บ่เหมาะปานใดเนาะพี่เนาะ
บ่เหมาะปานใดคนก็ร้อนอันนี้ก็อันนี้
อืม <chuckles> ที่สำคัญคนฮ้อนเด้ครับพี่น้อง
คนฮ้อน
<laughs> คนไทยก็ฮ้อนคือกันเนาะ อ๋อแดดร่มลมตกเหมาะในการทำสวนเนาะพี่เข่งเนาะ
ค่ะไอ้
ครับ
คืออั่นมันร้อนหลายมันก็ผสม มันก็จะบ่ค่อยติดน่ะนะ
ครับ อืม ครับเป็นองค์ประกอบรวมกันทั้งคนเฮ็ดคนทำแล้วก็พืชนำครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เฮาเฮ็ดจนเชี่ยวชาญแหละถือถือว่าเป็นเป็นการเรียนรู้ที่เฮ็ดให้เกิดความสำเร็จในการทำการเกษตรเนาะพี่เนาะ
ก็โอเคอยู่ค่ะ
อืมครับ นี่ครับ
ขอให้เฮ็ดจริงๆเถาะอันใดก็ได้
ครับ เนาะพี่เนาะ
อ่ะ
เฮ็ดให้สุดเลย
เฮ็ดให้สุด
ขุดให้ถึงครับพี่น้องเฮ็ดจริงทำจริง ความสำเร็จก็จะตามมาครับ อย่างพื้นที่หม้องนี้แต่กี้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
โน่นขี้หินแห่คักๆเลยนะ
โน่นขี้หินแห่คักๆครับพี่น้องมีโอกาส
เขาก็มาปรุงหลุมเอาจั่งซี้แหละตั้งแต่ละหลุม
ปรุงดิน ครับ
เฮ็ดเอาเป็นหลุมเป็นหลุมไป
อืมครับผมต้นพันธุ์ต้นนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วครับพี่เข่งครับนี่ครับ
ต้นนี้เข้าปีที่สี่จ้ะ
ปีที่สี่โอ้ลักษณะเหมือนต้นปาล์มเลยเนาะพี่เนาะ
ตั้ง ค่ะ
คุณนะครับอู้
ปีสี่
สี่ปีเก็บผลผลิตได้แล้ว
สี่ปี ปีกายก็เป็นบ่หลาย
ครับต้นพันธุ์อายุที่เฮามาเอามาเฮ็ดเป็นต้นพันธุ์ต้นหยังแตกหน่อนี่เฮาขยายจากต้นหน่อนี่ในสวนเฮาเลยบ่ครับพี่
แม่นจ้ะขยายจากต้นนอทั้งนี้
ครับจักปีขึ้นไปครับเฮาขยายได้เป็นหน่อเป็นหยังครับพี่เข่งครับ
นอต้องให้ได้สองปีขึ้นไปหมายถึงนออ่ะ
อ๋อครับ อืม
ต้นแม่พันธุ์มันอาจจะได้ห้าปี
ครับ
หกปีประมาณนี้
ครับผมหลังจากที่เฮา
ถ้าเอานอน้อยหลายก็ตายช่วงตอนแห้งเหี่ยวตาย
อ๋อครับหลังจากผสมแล้วเฮามีการครอบบ่ครับพี่บัดนี้
ครอบครอบถุงจ้ะ
ครอบจนกว่าสิเก็บผลผลิตพุ่นบ่ครับพี่
บ่จ้ะอันนี้ครอบประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งบ่เกินสองเดือนเขาก็จะเปลี่ยนถุงเพื่อแต่งหน่วย
ครับผม โอ
เพราะว่าเขาก็จะเขียนวันที่ไว้มื้อผสม
้ ครับ
อ่า
โอ้
พอเขาอั่นโน้มจันทร์แล้วเขาก็จั่งสิเขียนใส่จันทร์
โอ้โอ้เป็นระบบดีเนาะพี่เนาะ
อืม
ครับ
นี่วันที่สิบหกเดือนสามนี่
ครับอ่าจากนั้นก็ครอบไว้
อ่า
คือกันกับการผสมแตงโมเนาะพี่เนาะมีการ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันค่ะ
คลุมปอกไว้
ค่ะ
เป็นการจัดระบบ
เพราะว่า บ่อนว่าอั่นแมลงสิซอยเด้ออันกันแมลงเอาเกสรหนีเด้อบาดนี้
ครับครับ <laughs> อ๋อกันแมลงไว้
กันฝนกันอันนี้นำ
ครับถุงนี่เฮาสั่งผลิตต่างหากบ่ครับพี่เข่งครับ
ไอ้สั่งมาเพิ่นมีขายอยู่ในกลุ่มค่ะ
อ๋อรีไซเคิลนำอยู่บ่ครับนี่
อันนี้รีไซเคิลค่ะอันนี้ของใช้ปีกาย
อ่า อ๋อโอ้ใช้ประโยชน์ได้อีกบ่ครับพี่โอ้ดีเนาะ
ตัวนี้ ค่ะ
ก็เป็นการลดต้นทุนแล้วก็
ค่ะลดต้นทุนมา
เกิดความคุ้มค่า ครับ
ส่วนหนึ่งก็จั่งสั่งใหม่มาอันใดมันขาดมันอันนี้ก็เราก็สั่งใหม่มาอันใดพอใช้ได้เราก็เก็บมาใช้อีก
ครับ
เพราะว่าต้นทุนมันก็นี่ใบละเจ็ดบาท
โอ้ ครับครับใบละเจ็ดบาทเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ใส่ให้คุ้ม
ใส่ให้คุ้ม
ถนอมใส่เฮาก็ใส่ได้หลายหลายปีหลายหลายครั้งเนาะพี่เนาะ
ค่ะ หลายครั้งสองสามครั้งได้อยู่ดอก
ครับ โอ้
แล้วแต่เราสิเก็บรักษาล่ะ
ครับ เอาอยู่ในสวนเฮานี่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นี่ประมาณจักต้นครับพี่เข่งครับตอนนี้
ปีนี้บ่สิได้อยู่บ่สองร้อย
ปาดสองร้อย
ค่ะ
โอ้เงินล้านอยู่ไม่ไกลครับพี่น้องวันนี้ครับ เฉพาะอินทผลัมเนาะพี่น้อง
ค่ะเฉพาะอินทผลัม
วันนี้ครับ เป็นเกษตรรูปแบบที่เป็นเป็นไม้ผลเพื่อเศรษฐกิจที่น่าสนใจเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับเอ้าพี่น้องจะได้อินทผลัมพันธุ์ต่างๆนี่เฮามาเอาอยู่นี่เป็นเป็นลักษณะของการแตกหน่อเพาะเนื้อเยื่อเนาะพี่เนาะ
ค่ะเป็นหน่อค่ะตอนหน่อ
แท้ ตอนหนอ
ค่ะตอนออก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมครับครับพื้นที่ทำเลที่เหมาะนี่คือ ลักษณะสิ่งแวดล้อมแสงแดดประมาณไหนครับพี่
แดดนี้แดดบ้านเฮานี่สำบายเลยค่ะ
สำบายเนาะ
ค่ะแดดแปดสิบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ได้เลย
บ้านหนุ่มโพไซมีแต่อุโมงค์ต้นไม้นี่ปลูกได้บ่ครับพี่เข่งครับ
ถ้าถ้าแดดบ่จัดบ่แนะนำค่ะเพราะว่ามัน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 จะให้ผลผลิตบ่ดี
โอ้ ครับ
ต้องปลูกกลางแจ้งค่ะ
เดี๋ยว ปลูกกลางแจ้งนี่หนุ่มโพไซไปตัดกกกุงออกก่อนฉัน
ค่ะ
กกไม้หลายอยู่บ้านครับกกจิกกกกุงกกถิวครับ
เพราะว่าสังเกตเบิ่งไปปลูกอยู่บ้านอยู่ในตัวจังหวัดน่ะมันห่มตึกหลายมันยังบ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ปลูกพร้อมกัน
โอ้ครับอืมๆต้องอาศัยแสงแดด
จ้ะ
สังเคราะห์แสงลูกจะได้ดกเนาะพี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นพันธุ์ตระกูลปาล์มเนี่ยเนาะพี่เนาะ
ตระกูลเดียวกับปาล์มจ้ะ
อืมครับครับอ่านะครับจากนั้นคุณฟีเข่งตากูฟาร์มนะครับก็ย้ายพื้นที่นะครับมามาจุดที่ยังบ่ทันผสมเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับเคลื่อนเก้าอี้ไปกับมาจุดใหม่บัดนี้มาจุดนี้บัดนี้
บันไดก็อยู่ทางพุ่น
อ่ะ มาเบิ่งทางพี่ได้มุมกล้องที่ชัดเจนกว่าเก่าครับพี่น้องบัดนี้ <laughs> ดกกว่าเก่าครับผมจากนั้นก็ตัดแต่งกิ่งบ่ให้
ดกกว่าเก่าทางพี่ ตัดแต่งหนามมันออกค่ะ
ตัดแต่งหนามครับ
จงบ่แทงเจ้าของ
อ๋อครับโอ้ต้นหนึ่งเนี่ยใส่เวลาเนาะพี่เนาะ
ใช้เวลาอยู่ค่ะ
ใส่เวลาอยู่ครับ
อันนี้ขนาดถากหนามแล้วเด่น
ครับ
ส่วนหนึ่ง
โอ้น้ำเนี่ยเขาต้องแต่งแต่งน้ำแต่งออกเนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะเขามีมีมีด
โอ้มีหนา ครับ
ถากหนามออก
มีหนาระหว่างต้นนั่นกับต้นนี้ดูต้นนี้สะอาดแบบว่า
ค่ะไอ
เออ
อันนั้นต้นตัวผู้มัน
เอาต้นตัวผู้บ่ครับพี่
จ้ะ
เอา
ต้นต้นนั้นตัวผู้
เขาปลูกใกล้ๆกันเลยบ่ครับพี่
ปลูกไอเพราะว่าตอนตอนเอามาปลูกนั่นคนสวนเพิ่นก็บ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่
โอ้
ว่าแต่อินทผลัมเอานำลงโลด
ครับ อืมก็บ่เป็นหยัง
ว่าสิย้ายมันก็คือจั่งพอกระเทินเนาะมันอยู่นำกันนี่ล่ะวะ
อยู่ใกล้ๆกันก็ดีเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ เอ้า เกสรของตัวผู้นี่ ดอกเพิ่นประมาณไหนครับพี่เข่งครับ
ดอก ดอกมาเบิ่งทางพี้ค่ะ
เอาพี่เข่งเฮ็ดโลดเดี๋ยวอั่นเดี๋ยวผมไปเก็บข้อมูล
ต้นต้นพู้นจั่งจะมี
ใช่ครับพี่ โอ้ตัวผู้เนาะพี่เนาะ
จ้ะระวังหนามเด้อ
โอ้นี่บ่พี่ โอ้นี่เด้ อันนี้แม่นบ่พี่เข่งนี่
แม่นแม่นจ้ะ
โอ้อันนี้ตัวผู้ครับพี่น้อง
นี่เกสรตัวผู้
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นวิทยาทานให้พี่น้องเบิ่ง
พี่ถ้าหลายก็คือต้นนี้
ครับครับเกสรตัวผู้นี่เป็นพันธุ์เดียวกันบ่พี่ อันนี้ก็บาฮีคือกันแม่นบ่
ไออันนี้จาวิก
เอาเฮาไปผสมกับบาฮีเหลืองได้บ่ครับพี่เข่ง
ได้ได้ได้อันนี้คือแห่งสุดยอด
บ่
อ่ะมันมันจะได้เรื่องรสชาติ
ผู้นี่พันธุ์ใดก็ได้ ผู้พันธุ์ใดก็ได้บ่ครับพี่
ที่จริงพันธุ์ใดก็ได้แต่ว่ามันก็จะขึ้นความคิดส่วนตัวเนาะก็คือจะขึ้นอยู่กับรสชาติคล้ายๆผู้หญิงเฮาแต่งกับฝรั่งก็ได้ลูกเคิงฝรั่งเนาะแต่งกับนิโกก็ลูกนิโกจั่งซั้นนะ
อืม ลูกผสม ครับครับมาเชิญครับผมพี่เข่งครับเอาเห็นแหละครับ ดอกตัวผู้ผสมกับบาฮีเหลืองนะครับ ลูกออกมากะกับเป็นพันธุ์ผสมที่แข็งแรงคือเก่านะพี่เนาะ
ค่ะ แข็งแรงรสชาติ
หมากดกลูกใหญ่
ได้
นะครับ ได้หมากได้ผล อืม ตุ๊บ
ถามว่าอันอันผสมกับตัวผู้ตัวใดได้บ่มันก็ได้เบิดซุอันนั่นล่ะ
ครับ
ได้เบิดซุพันธุ์แต่ว่า
อืม
มันก็จะต่างกันที่รสชาติมัน
โอ้ต่างกันที่รสชาติ
อ่ะ
ตอนนี้ต้นตัวผู้ประมาณจักต้นก็ครับพี่
ประมาณห้าสิบต้นค่ะ
ห้าสิบต้น
ค่ะห้าสิบหกสิบต้นเลย
ผสมกับต้นต้นแม่เนี่ยประมาณสองสามร้อยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อืม โดยประมาณ ครับ ตัวผู้นี่เฮาเพิ่นก็ออกดอกประมาณเดียวกันกับต้นตัวแม่เนี่ยบ่ครับพี่
ตัวผู้จะออกก่อนค่ะ
โอ้ครับ
เพื่อจะได้เอามาผสมกับตัวแม่มันเป็นธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติของเพิ่น
ค่ะ
ออกช่วงเดียวกันเนาะนี่ครับ
ตัวผู้จะออกก่อนประมาณสิบห้ามื้อ
ครับ
จันแรกของสวนก็คือตัวผู้
โอ้ ลักษณะการปลูกนี่ก็ขุดหลุมลึกพอดีเนาะพี่เนาะ
ขุดหลุมค่ะ
หลุมเบา
แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็กว้างเท่าใดแฮ่งดีเพื่อมันจะการเจริญเติบโตมันจะดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
เพราะว่าหากมันเดินสะดวกเดินง่าย
โอ้ คือกันกับปลูกกล้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะคือกันเบิดต้นไม้
ยังบ่ขึ้นโคนง่ายคือว่า
ค่ะ
การหากินง่าย
อาหารสมบูรณ์มันก็ให้ไอ้อันนี้สมบูรณ์ให้ดอกให้ผลเฮา
ครับ โอ้ปลูกเทื่อหนึ่งเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณดนปานใดครับพี่เข่งครับ
ตามตำราเขาว่าเป็นร้อยปีพู้นแหล้ว ส่ำบักพร้าวบัก
อู้
อันนี้เราพู้นแหล้ว
เนาะโอ
อ่ะมันตระกูลเดียว้กัน
ครับ
ผิดแต่ว่ามันสิสูงขึ้นล่ะ ปีกายนี่บ่ได้ขึ้นเก้าอี้เดะนี่ผสมกับพื้นปีนี้ได้ขึ้นเก้าอี้ล่ะ
<laughs> จังว่าจังว่ามื้อนี้ถ้าได้เลื่อนขั้นเนาะพี่เนาะ
ได้เลื่อนขั้น
<laughs> เลื่อนขั้นขึ้นไปอีก
ตำแหน่งสูงไปเรื่อย
โอ้มีหน้าหนุ่มโพไซมาปีก่อนนี่ต้นบ่ใหญ่ปานนี้ครับพี่น้องเป็นเป็นต่ำๆเนาะพี่เนาะ
อ่า
ครับครับ
ไอ้ไอ้ ไอ้ซุมทางหน้าที่ปลูกก่อนแฮ่งได้ขึ้นบันไดบัด
ครับ
ทางพู้น
อืมนะครับ
จั่งซี้ล่ะ ถ้า ถ้าหลุมมันสมบูรณ์มันดอกมันก็ให้ดอกให้ผลสิสมบูรณ์
ครับ ช่วงของการผสมดอกเนี่ยการให้น้ำประมาณไหนครับพี่เข่งปกติบ่ครับ
ปกติค่ะ
โอ้นึกว่างดน้ำงดหยังงด
บ่ค่ะบ่งด ถ้างดน้ำนี่แฮ่งไปกันใหญ่เลย
ครับ โอ้
ดอกก็สิบ่สมบูรณ์หน่วยก็สิร่วงด้วย ผลผลิตมันหลาย
ครับผม
หน่วยหลาย ถ้าน้ำบ่พอ
อืม ครับ
อันนี้เฮ็ดให้หน่วยเหี่ยวหน่วยร่วง
อืม ครับพี่
ลูกบ่สมบูรณ์
ที่เราเห็นเป็นกระปอกระปอนี่คือดอกเนาะพี่เนาะ
คือดอกมันค่ะ
โอ้อืมเขามีตัวเกสรตัวผู้มาผสมกับต่อยอดจากตัวนี้เป็นหมากเป็นผลบ่พี่
แม่นเป็นหมากจ้ะ
อ๋อครับโอเคครับเอาการผสมกับประมาณนี้เนาะพี่เข่งเนาะ
จ้า
ครับผมขอบคุณพี่เข่งนะครับตากูฟาร์มอำนาจเจริญถ้าพี่น้องอยากไปต่อยอดของการทำการเกษตรแบบปลูกอินทผลัมแบบรสชาติบ่เปลี่ยนแล้วก็ต้นแม่เป็นจังไหนกับเป็นจังซั่นนี่คือบ่กลายพันธุ์นี่ต้องนี่เนาะพี่เนาะ
จ้ะ มาเลยค่ะ อยู่สวนนี่ล่ะ
ครับแบบพอเนื้อเยื่อเลย
เนื้อเยื่อค่ะ
ครับผมราคาคุยกันได้เนาะพี่เข่งเนาะ
ค่ะราคาคุยกันได้จ้ะ
ครับผมออกสู่ตลาดออกสู่พี่น้องบ้านเฮานะครับไปทำการเกษตรรูปแบบของอินทผลัมนะครับผลไม้ทองคำมันนะครับเป็นดาวออนซ่อนนะครับขอบคุณพี่เข่งหลายๆช่องทางการติดต่อกะขึ้นไว้เนาะพี่เข่งเนาะ
จ้า ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกสามห้าเจ็ดเก้าค่ะ ตากูฟาร์ม
ขึ้นไว้ ตากูฟาร์มอำนาจเจริญขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับขอบคุณพี่เข่งมากครับวันนี้เห็ดเบียกต่อเลยพี่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ มันก็จะทยอย เห็นบ่นี่หน่อมันสมบูรณ์
อืมอืม
นี่มันก็สิ
ครับ
เห็น
อืมเป็นอันนี้เป็นหมาแล้วบ่ครับพี่นี่
บ่
ว่านได้สมเนาะ
บ่ทันได้ผสม
ครับ
นี่นี่
อันนี้ผสมแล้ว
ผสม
คุณนะครับเห็นเป็นหมาแล้ว
ช่วงก่อนละ
อันนี้บาฮีเหลืองบ่ครับพี่
บาฮีเหลืองค่ะ
โอ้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 
อืม อืม
ครับอาดบางเนี่ยครับหมากสดๆเลยอินทผลัมบาฮีเหลืองขอบคุณครับ
ค่ะจะเปลี่ยนถุงถุงมันก็จะขาดไปโดยอัตโนมัติ
อืม อืมครับ
มันตึง อัน
สุดยอด
คืออันนี้
ครับ
ยกยกมันก็สิได้เปลี่ยน
อันนี้ก็เริ่มงากองแล้วได้พี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวพี่ก็โน้มจันทร์ล่ะ
ครับ
มาผูกแล้ว อันซุมนี่มันเป็นก้อนรุ่นแรก
ครับ ครับการโน้มจันทร์ให้เฮาผูกไว้บ่ครับพี่
ผูก ผูกไว้จ้ะ
จองไว้เนาะ
นี่เขาก็จะ ที่โน้มเขาก็จะ
โอ้โอ
อืม้
ครับ
เขาก็เอาตัวนี้ไว้บ่ให้มันหัก
ครับพี่
มาผูกใส่กับตัวนี้
โอ้ โอ้ต้องทนุถนอมจริงเนาะพี่เนาะ
อ่ะ โอ้ย หลายขั้นตอน
อืม
มันต้องได้เอาไอ้ อันนี้ตัวใหญ่มาผูก
อืม
อันนี้ตัวใหญ่บ่ได้เอามานำ
ครับพี่ ครับ
ว่ามื้ออื่นจั่งสิโน้ม
อ๋อครับนี่ครับต้นนี้อุดมสมบูรณ์เป็นหมากแล้ว
อ่ะ
บ่มันจะได้หลายโลบ่ครับพี่ต้นนี้ กิ่งนี่กิ่งเดียวนี่ ได้เลยเนาะ
สี่ห้าโลก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นปีแรกอัน
โอ้ ครับพี่
นี้เราก็จะมัดใส่นี่
นี่นะครับ มัดแล้วกะ จองขึ้นเทิงบ่ครับพี่ไหม
บ่ค่ะ
โอ้จองลงหลุม
ลงหลุมขึ้นเทิงบ่ได้มันจะหัก
โอ้แม่นแม่นครับแม่น โน้มใส่ตัวนี้เนาะพี่เนาะ
อ่ะ ค่ะเราก็หาก้านที่เหมาะสม
ครับ อืม วิธีการ
อืม
หาหาคานยึดไว้เนาะพี่เนาะ
แม่นต้องยึดให้ให้มันคันซั้นบ่ได้
โอ้ ดีแห้งครับพี่น้อง สุดยอดดีครับ
อ่ะ
อันนี้ได้จักมือแล้วครับพี่เข่ง
อันนี้ได้สองเดือนกว่า
<laughs> สองเดือนแล้ว
อืม
โอ้เกือบครึ่งทางนิดๆแต่เนาะ
ครึ่งทางเกือบครึ่งทาง
<laughs> โอ
นี่เปลี่ยนถุง
้ มืออาชีพแห้งครับ
แล้ว
นะครับ
อันนี้พี่น้องสิได้กินประมาณปลายปลายมิถุนา
อันนี้คือมีหน้าแล้วไป
มีนา
มีหน้าแล้วไปปลายมิถุนา
เมษาพฤษภามิถุนา
สามเดือนเนาะพี่
ค่ะประมาณนั้น
โอ้ ครึ่งทางแล้วครับพี่น้อง มีโอกาสจะมาอัปเดตครับพี่เข่งให้พี่น้องได้เบิ่งขอบคุณครับ
จ้ะ ก็จะอยู่จั่งซี้แหละจ้ะ
โอเคครับ
มีหลายรุ่น
ครับ